ดูที่อยู่วันนี้จะพาไปชมบ้านสไตล์มินิมอลนอร์ดิกสุด cute แต่งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบแบบจัดเต็ม ราคาเพียง สองจุดสี่ ล้านบาท กู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีเงินเหลือสูงสุดกว่า ห้าแสน บาท บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทำเลใกล้เมือง เข้าเมืองง่าย เดินทางสะดวกเพียง สิบห้า นาที ใกล้แหล่งชุมชน ตลาด โรงพยาบาล และสถานที่สำคัญอีกมากมาย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ดูที่อยู่วันนี้จะพาทุกคนไปชมบ้านสุดน่ารักหลังนี้ บ้านนอร์ดิกที่ผสมผสานความเรียบง่ายสไตล์มินิมอลเข้าไปด้วย พิกัดของบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เข้าออกได้สะดวก ทั้งจากถนนเชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก หรือเส้นต้นยาง และยังเข้าได้จากทางถนนเลียบรางรถไฟ และถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางอีกด้วยค่ะ มาเริ่มที่สวนหน้าบ้านกันค่ะถนนหน้าตัวบ้านมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เมตร ไม่รวมไหล่ทาง รถสามารถขับสวนกันได้อย่างสะดวกไม่ต้องกลัวแคบเลยค่ะ มาดูที่ตัวบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ที่ดินประมาณ หกสิบสอง ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สอง คันตัวบ้านมีการยกสูงขึ้นจากพื้น ช่วยลดความชื้นที่มาจากดินได้ รวมถึงยังมีการวางระบบท่อกำจัดปลวกให้อีกด้วยค่ะ มีพื้นที่สีเขียวรอบตัวบ้าน ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ให้คุณสามารถปลูกต้นไม้หรือทำสวนในสไตล์ของคุณได้เลยค่ะ เข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ เปิดเข้ามาในบ้านจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่น บอกได้เลยค่ะว่าน่ารักมากๆ จะใช้พักผ่อนหลังเลิกงาน หรือสังสรรค์กับเพื่อนในวันหยุดก็แฮปปี้ จุดเด่นของห้องนี้คือมีการดีไซน์ฝ้าเพดานแบบสูงถึง หก เมตร ทำให้บรรยากาศของห้องนั่งเล่นดูโปร่ง โล่งสบาย จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของห้องนี้จะอยู่ที่กระจกบานฟิกด้านบน สำหรับรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ มาดูที่ครัวกันบ้างนะคะ ครัวของบ้านหลังนี้จะอยู่ในตัวบ้าน มีให้ทั้งเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของแบบ built-in และไฮไลท์ของห้องนี้เลย ก็คือเราได้ทำตัวเคาน์เตอร์บาร์พร้อมชุดเก้าอี้ไว้สำหรับรับประทานอาหารให้ด้วยค่ะ และยังติดโคมไฟแขวนไว้ให้ด้วย ได้ feel โรแมนติกสุดๆ จะทานมื้อปกติหรือดินเนอร์มื้อพิเศษ ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงเคาน์เตอร์บาร์นี้ได้เลยค่ะ เมื่อเปิดประตูจากครัวออกมา ก็จะเจอกับโซนซักล้างของบ้านค่ะ มาที่ห้องน้ำกลางบ้านกันนะคะ ห้องน้ำของเราตกแต่งเป็นโทนสีขาว ดูสะอาด สบายตา และยังติดตั้ง rain shower ให้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องแรก ห้องนี้จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน เราติดตั้งตู้เสื้อผ้าแบบ built-in และผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้อีกหนึ่งตัว ไปต่อกันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ เราได้ทำการ built-in ทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้าแบบบานเลื่อน พร้อมกระจกและโต๊ะเครื่องแป้งไว้สำหรับสาย makeup และติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ด้วย บอกเลยว่า mood and tone ของห้องนี้ดูอบอุ่นและน่ารักมากๆ ในส่วนของห้องน้ำก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ ตกแต่งด้วยสไตล์วินเทจ ติดตั้ง rain shower ให้ พร้อมกั้นกำแพงแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ราคาเพียง สองจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้น แถมยังได้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็น รวมทั้ง โรงรถแบบมีฝ้าพร้อมติดตั้งแสงส่องสว่าง ปั๊มน้ำและแท้งน้ำ ปูสนามหญ้าให้รอบบ้าน ฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา ระบบท่อกำจัดปลวก และฟรีค่าโอนและฟรีค่าจดจำนองด้วยค่ะ จัดเต็มแบบไม่ต้องเสียเวลาหาเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งเองเลยค่ะ แถมยังได้เงินก้อนสูงสุดถึง ห้าแสน บาท คุ้มขนาดนี้ต้องรีบจับจองก่อนจะมีเจ้าของ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้ นัดดูบ้านจริงกับเรา พร้อมลองยื่น Pre-Approve ดูวงเงินก่อนซื้อได้ ยื่นเรื่องพร้อมดำเนินการเอกสารให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับวันนี้ดูที่อยู่ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ดูที่อยู่ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปรีวิวที่ไหน รอติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ